ครับผมวันนี้เรามาดูเบื้องหลังการนับปลาครับอย่างเช่นน้องบอยไอ้ถุงแต่ละถุงนี้ถุงละเท่าไหร่ครับนี่
บรรจุถุงละ250ตัวครับ
250 ตัว
ครับผม
กำลังแพ็คกำลังจะไปส่งลูกค้าเนี่ยเรามาดูกันก่อนการนับปลาเนี่ยนับยังไงครับนับทีละตัวจนกระทั่งถึง250 ตัวนะครับ
นับทีละ5ตัวครับ
5 ตัว
เรานับทีละ5ตัว50ครั้งก็จะได้250ตัว
5 ตัว50 ครั้งได้250 ตัวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเทลงไปก่อนก็ได้
ได้แล้วเราก็ได้สมมติ7ขีดเราก็ชั่งทีละ7 ขีด7 ขีดครับ
ครั้งแรกมันจะได้7
อย่างเช่นอันนี้
แสดงว่าเรานับเฉพาะครั้งแรก
นับเฉพาะครั้งแรก
ค่ะแต่จะเผื่อให้อยู่แล้วค่ะ
ในกรณีที่ปลาเสมอด้วยนะ
ครับ
ใช่
น้องบอยเชิญด้านนี้หน่อยมาอยู่ด้านหลังอธิบายหน่อย
ครับ ก็ อันดับแรกคือเราก็นับครับ
เรานับก่อน
เรานับครับนี่ครับนับ
อืม
แล้วก็นับทีละ5นะครับ
อืม
เนี่ยครับนับตักนับทีละ5ตัว
อืม อ่าฮะ
5 6ตัวก็ใส่ไปเลยครับนับไป50ครั้งนะครับ
อืม อ่า
50ครั้งมันก็จะได้250ตัว
อ่าฮะ
แล้วเราก็ไปใส่ชั่ง
อืม
แต่ชั่งดู
อืม
ครับผมก็คือ
ใส่ตาชั่งดูอย่างเช่น
200อย่างเช่นอันนี้
50 ตัวมันจะอยู่ที่
250ตัวครับ
ค่ะ จะอยู่ที่7 ขีด
7 ขีด
ประมาณ7 ขีด
แต่เราจะเผื่อออกมา
ครับ
อืม
ค่ะนิด
ครับ
อืม
นึงเพื่อไม่ให้ขาด
ครับ
อืม ก็แสดงว่า ทำไมถึงรู้ว่ามันจะต้องขนาดนี้ครับ
ปลามาเสมอไง
ปลามันไซส์มันเสมอครับ
อ๋อไซส์มันเสมอกัน
คัดไซส์ครับปลาคัดไซส์
ปลาคัดไซส์มา มันก็จะกะโดยประมาณเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ก็เสมอกัน
แต่หลังจากที่ครบ250 ตัวเสร็จแล้ว
ก็
ก็จะใส่เพิ่มเข้าไปอีก
ครับก็คือจะชั่งเพิ่ม
เผื่อว่ามันจะ อ๋อเป็นการเผื่อให้
กันขาด กันขาด
อ๋อเนี่ยครับอันนี้เรามาดูเบื้องหลังการนับปลาไม่ได้หมายความว่าเขานับทีละตัวจนกว่าจะครบ250
กันขาด
ตัว
ใช่ครับไม่ใช่ครับนับทีละ 5นับทีละ5ตัว
แบบนั้นไม่ต้องทำอะไรแน่นอน <laughs> เนี่ยเอาอย่างเงี้ย5 ถึง 6 ตัวแบบนี้ มันก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่แต่มันจะเป็นค่าเฉลี่ย อ๋อ เนี่ยครับ
เราจะนับ5 ถึง 6 ตัว
5 ถึง 6 ตัว
ค่ะตัวน้อยเนี่ยอย่างนี้มี5ตัวจะมีตัวหนึ่งที่เล็กอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็จะเผื่อเราช่างเผื่อให้
โอเคเลยครับอันนี้คือเรามาดูเบื้องหลังครับกว่าที่
ครับแล้วเราก็จะแพ็คใส่ถุงนี้เราก็จะอยู่ได้8ชั่วโมง
พอใส่ถุงแบบนี้อยู่ได้8 ชั่วโมง
อยู่ได้ 8ชั่วโมงห้ามโดนแดดสำคัญห้ามโดนแดด
ห้ามโดนแดด
ห้ามโดนแดดโดนแดดไม่ได้เลยจะไปวางตากแดดวางกับพื้นลาดยางพื้นซีเมนต์หรือพื้นดินที่ร้อนๆไม่ได้
ไม่ได้
เวลาขนส่งก็ต้องมีผ้าปู กระบะให้เย็นรดน้ำให้เย็นให้ชุ่มจะได้ไปถึงไหนได้
อ๋อ
ไปต่างจังหวัดไปได้หมดอีสานเหนืออีสานเหนืออะไรไปได้หมดครับ
แสดงว่าปลาที่เขาไปเล่ขายส่วนใหญ่พอไปถึงที่สาเหตุที่มันบอกว่าตายก็คือมันอยู่บนรถนานใช่ไหมครับ
นานครับนานแล้วก็ร้อนแล้วก็ร้อน
อ๋อ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าท่านจะซื้อปลาไปเลี้ยงเนี่ยท่านก็ต้องรู้ก่อนว่า มันก็เสี่ยงพอสมควรนะในการที่เราซื้อพันธุ์ปลาตาม
ครับ ครับ
รถเล่ขายทั่วไปเนาะ
แล้วเดี๋ยวเทคนิคขอนิดหนึ่งครับเทคนิคเวลาแกะนะครับไม่ต้องใช้มีดแกะนะครับ
ครับ อ่าฮะ
จับไปอย่างนี้ครับ
จับไว้อย่างนั้น
จับไปแล้วหมุนครับ
หมุนย้อนสอน
หมุนย้อนสอนครับแล้วเขาจะหลุดเอง
อ๋อ
นี่ครับไม่ต้องใช้
มันก็จะเป็นแบบนี้เลย
ครับผม
อ๋อ
ไม่ต้องใช้มีดครับ
บางอย่างไปเนี่ยโอ้โหกัดทั้งมีดทั้งอะไรกันวุ่นวายวิธีการมัดก็หมุนหมุนมา
ครับหมุนหมุน
หมุนปุ๊บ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 พอมันตึงแล้ว พอมันตึงเสร็จปั๊บ เขาก็จะใช้หนังยาง
ยางยืดมา ครับ
ก็มีเทคนิคเลยนะแบบนี้นี่ตัดปั๊บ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 ขูนนะ คล่องมาก วิธีการเอาไปปล่อยก็แค่ดึงขึ้นเฉยๆ
แน่น ครับอยู่ได้8 ชั่วโมงนะครับ
8 ชั่วโมง นี่ครับดึงออกแค่นั้นนะครับ โอ้ เหมือนง่ายเนาะ
ง่ายครับ
แต่ถ้าให้ผมมามัดผมก็มัดไม่เป็นนะแบบนี้ นี่ครับด้านหลังนี่คล่องมากเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย นี่
อันนี้ก็กำลังแพ็คไปส่งให้ลูกค้าครับ
กำลังแพ็คไปส่งให้ลูกค้าอันนี้เขาสั่งทั้งหมดกี่ตัวครับ
ครับ 10,000 ตัวครับผม
โอ้ 10,000 ตัว
ครับผม
กี่ถุงครับนี่ 10,000 ตัวนี่
10,000 ตัวกี่ถุงจำไม่ได้
20 ถุงโอ
40 ถุง
้
40 ถุงครับ
เห็นไหมครับอันนี้คือเบื้องหลังเลยครับนี่ ต้องบอกว่าคือบางครั้งถ้ามาแล้วไม่ได้โทรบอกล่วงหน้าน้องบอยจะไม่อยู่นะ คือจะต้องโทรบอกล่วงหน้านะครับเพราะว่าบางครั้งเวลาน้องก็ไปส่งเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับคล่องมากเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้สุดยอดครับ ปลาดุกก็ตัวละเท่าไหร่น้องบอยปลาดุก
ครับ
ตัวละเท่าไหร่
1 บาท 20 ตังค์ครับ
ตัวละบาท20 ตังค์
ครับ
โอเคครับวันนี้ พามาดูเบื้องหลังครับของบอยพันธุ์ปลานะครับกับเทคนิคการคัดปลาการนับปลาเขานับกันยังไงครับวันนี้ได้เห็นแล้วนะครับแต่ละคนคล่องมากครับ สนใจก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงปลาก็ลองมาได้มาหาความรู้น้องก็จะอธิบายได้ชัดเจนนะครับกับการเลี้ยงปลาโอเคครับผมสวัสดีครับ